จ้างหนูไปด้วยนะ นี่เคยเคยจ้างหนูไปแล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง ใช่ไหมขอบคุณครับโอ้ยซื้อหวย้ให้ด้วยถูกแน่ถ้าหนูถูกหนูจะจะจ้างป่างมาร้องเพลงที่บ้านนะจ้างป่างมาร้องเพลงที่บ้านนะ
โอ
โอเค เดี๋ยวผัดกันผัดกันเราช่วยกันทำมาหากินอยู่แล้ว โอเคนะถ้าหนูถูกหนูจ้างป๋าร้องเพลงที่บ้านนะแต่ถ้าป๋าถูกรอบนี้ป๋าจ้างหนูเหมือนเดิมโอเคนะดิวโอเคเดี๋ยวใกล้สัญญาด้วยสัญญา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  สัญญาใจนะโอเคหนูจำไว้จนวันที่หนูสิ้นลมเลยแหละ โอเคขอบคุณครับป๋าครับ เอาละมีหวังแล้วอุ้ยซื้อเลขอายุปีนี้แล้วด้วยเลขอายุปีนี้แล้วด้วยขอบคุณครับ
อืม
อ๋อใช่ใช่ใช่คุณพ่อ รอถูกรางวัลที่หนึ่งรอบหนึ่งจ้างหนูไปด้วยนะ นี่เคยเคยจ้างหนูไปแล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง ใช่ไหมขอบคุณครับโอ้ยซื้อหวยให้ด้วยถูกแน่ถ้าหนูถูกหนูจะจะจ้างป่างมาร้องเพลงที่บ้านนะจ้างป่างมาร้องเพลงที่บ้านนะ โอเค เดี๋ยวผัดกันผัดกันเราช่วยกันทำมาหากินอยู่แล้ว โอเคนะถ้าหนูถูกหนูจ้างป๋าร้องเพลงที่บ้านนะแต่ถ้าป๋าถูกรอบนี้ป๋าจ้างหนูเหมือนเดิมโอเคนะดิวโอเคเดี๋ยวใกล้สัญญาด้วยสัญญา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  สัญญาใจนะโอเคหนูจำไว้จนวันที่หนูสิ้นลมเลยแหละ โอเคขอบคุณครับป๋าครับ เอาละมีหวังแล้วอุ้ยซื้อเลขอายุปีนี้แล้วด้วยเลขอายุปีนี้แล้วด้วยขอบคุณครับ อ๋อใช่ใช่ใช่คุณพ่อ รอถูกรางวัลที่หนึ่งรอบหนึ่งจ้างหนูไปด้วยนะ นี่เคยเคยจ้างหนูไปแล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง ใช่ไหมขอบคุณครับโอ้ยซื้อหวยให้ด้วยถูกแน่ถ้าหนูถูก
ลูกชายน่ารักมากๆนะคะ ดูแล้วมีความสุขมากนะคะ จ้างหนู ถ้าถูกหนูจะจ้างป๋ามาร้องเพลงนะวันนั้นน่ารักที่สุดเลยลูกชายนะคะ ช่างพูดช่างเจรจานะคะพ่อพ่อแม่แม่เอ้ย นี่แหละ คนเก่งของเราลูกชายแห่งชาตินะคะ ดูแล้วมีความสุขดูไปยิ้มไปนะคะ ช่างพูดช่างเจรจา
เอาละมีหวังแล้วอุ้ยซื้อเลขอายุปีนี้แล้วด้วยเลขอายุปีนี้แล้วด้วยขอบคุณครับ
อืม อย่าลืมเด้อเลขอายุหนู
อ๋อใช่ใช่ใช่คุณพ่อรอถูกรางวัลที่หนึ่งรอบหนึ่งจ้างหนูไปด้วยนะ นี่เคยเคยจ้างหนูไปแล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง ใช่ไหมขอบคุณครับโอ้ยซื้อหวยให้ด้วยถูกแน่ถ้าหนูถูกหนูจะจะจ้างป่ามาร้องเพลงที่บ้านนะจ้างป่ามาร้องเพลงที่บ้านนะ โอเค เดี๋ยวผัดกันผัดกันเราช่วยกันทำมาหากินอยู่แล้ว โอเคนะถ้าหนูถูกหนูจ้างป๋าร้องเพลงที่บ้านนะแต่ถ้าป๋าถูกรอบนี้ป๋าจ้างหนูเหมือนเดิมโอเคนะดิวโอเคเดี๋ยวใกล้สัญญาด้วยสัญญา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  สัญญาใจนะโอเคหนูจำไว้จนวันที่หนูสิ้นลมเลยแหละ